ผมไม่ว่าน้องไปอยู่ภูเก็ตเนี่ย มันเป็นเมืองเกรด เอ อยู่แล้ว ใครก็อยากไปอยู่ภูเก็ตอะ แต่ว่าถ้าไปคบคนแล้วไปถือหางคนอย่างเนี้ย ไปสนับสนุนให้มันกลางอย่างนี้ไม่ดีนะครับ น้องต้องถอยตัวออกมาแล้ว ถ้าเป็นผมผมมาประกาศเลยผมชื่อพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรครับ ที่ผมรู้จักกับไอ้เดวิดเนี่ยนิสัยมันแบบนี้ผมไม่คบกับมันแล้วครับตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องไปปิดปิดแอบแอบหรอกเป็นผมผมออกมาประกาศเลย จะได้ตัดหางแม่นปล่อยวัดไปเลย จะได้ตัดหางปล่อยวัดไปเลยนะครับ มันไม่ได้ แล้วก็ดีใจ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ชาวภูเก็ตจะรวมตัวกัน พรุ่งนี้นะครับ ประท้วงขับไล่ไอ้เดวิด และยึดคืนหาดยามู นะครับ ผมสงสัยว่ามันไปออกโฉนดนสามตรงจุดนั้นกันได้อย่างไร มีใครไปยื่นให้ตรวจสอบการออกโฉนดนสามตรงนั้นหน่อยเถอะ ว่าสคหนึ่ง ที่เอามาออกเนี่ยมันบินมาจากที่ไหนหรือเปล่า เผื่อท่านจะได้ ตรวจสอบแล้วถ้าเป็นการออกโฉนดไม่ชอบท่านจะได้สั่งให้แม่รื้อทั้งรีสอร์ททั้งไอ้นั่นไปหมดเลย คืนให้ชาวบ้านเขา ต้องตรวจสอบไปอย่างนั้นครับไปประท้วงเฉยๆเนี่ยประท้วงไล่มันไม่ได้แล้วครับมันไม่ไปแล้วครับ ไร้ประโยชน์แค่แสดงพลัง นะครับ ไปยื่นเลยยื่นให้ตรวจสอบ นะครับยื่นให้ตรวจสอบ การออกเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ เพื่อจะได้แม่นรื้อถอนทั้งทั้งรีสอร์ทเลย คืนหาดถาวรเลยนะครับ
เลือกได้ครับ
ถ้าท่านไปประท้วงจริงๆเนี่ย
ร้อยห้าสิบสองร้อยเลยครับ เลือกดูก่อนได้ลูก
มันก็อาจจะหลบไปที่อื่น
เข้าไปหยิบดูได้จ้า
ย้ายที่อื่นคงไม่อยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างนั้นเลยครับ มันไปเช่า บ้านอยู่ เดือนเป็นล้านบาทนะ ผมว่ามันลึกลับซับซ้อน คนอะไรมึงจะรวยขนาดไปเช่าบ้านเดือนละล้านวะเป็นมหาเศรษฐีนะ เมื่อก่อนมึงก็เป็นรปภ มาอยู่ ตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้าง ตั้ง มูลนิธิ ไปเช่าช้างเข้ามาสิบสี่สิบห้าเชือกเอาช้างมาขังเข้าไว้ แล้วเก็บเงินคนท่องเที่ยวเข้าไป ตรวจสอบกันดูให้ดีๆเถอะครับมาเนี่ยผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นฝากท่าน นายกอบจท่านเรวัตด้วยชื่อเหมือนผมเนี่ยนะครับแต่ นั่นเขาเรวัตต่อเต่า ท่านนายกอบจ ออกมา เมื่อก่อนท่านเป็นอดีตสสภูเก็ต พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็รู้จักกับผมเนี่ยฮะ ผมเคยลงไปเที่ยวแล้วไปพักที่รีสอร์ทท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านเรวัตนะครับ ครั้งหนึ่ง
เลือกได้ครับ
พอลงไปราชการก็แวะไปคนรู้จักมักจีกันก็ เข้าไปพักเพื่อพูดคุยทักทายกัน แต่ตอนไปทำคดีสยามนเนี่ยผมไปอยู่หลายวันเลยนะภูเก็ตเนี่ย แต่ไม่ได้ไปพักรีสอร์ทแล้วนอนแม่นชายหาดแหละเพราะไม่มีเงินค่าโรงแรม